พุทธศักราช 2562
ครับ อีกครั้งกับเหรียญสีทองหน้าตาแปลกๆที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักนะครับ
แล้วนะคะ วันนี้ดิฉันธนสร
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญยูโรเซน10 เซน20 เซน ของทางยุโรปเขานะครับ ก็จะมีหน้าตาแปลกๆสวยงามลวดลายแปลกตาแต่ละเหรียญก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน เหรียญอย่างเหรียญเนี้ยก็คล้ายๆกับ เหรียญพระราชินีของไทยเรา คล้ายๆแต่ก็ไม่ใช่นะครับ แต่ก็คล้ายๆแต่ก็สวยงาม ครับ เป็นเหรียญ10 โคนนะครับ10 โคนของ ของอะไรขอดูแป๊บ ของเดนมาร์กนะฮะเป็น10 โคนของเดนมาร์ก ครับ อย่างเหรียญนี้ก็ เป็น เหรียญของอลิซาเบธที่2ออสเตรเลียนะครับ เป็นเหรียญ2 ดอลลาร์ของออสเตรเลียนะครับ ข้างหลังก็ เป็นคล้ายๆกับ คนป่าซึ่งอาจจะมีความสำคัญกับประเทศชาติของเขาแบบไหนเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็น เพราะว่ามันก็จะมีเหรียญแปลกๆพวกนี้ หน้าตาแปลกๆ อย่างเหรียญนี้ก็จะเป็นของฝรั่งเศสแต่ เหรียญ แต่พูดถึงสีของเขานี่ สีทองของเขานี่สวยนะครับ อย่างเหรียญ ที่จับให้ดูเนี่ยตะกี้นี่ แบบเงาวับว่างั้นเถอะ ใครเห็นแล้วก็จะรู้สึกชอบรู้สึกดี สำหรับคนรักเหรียญนะครับ การสะสมของแต่ละท่านขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ทุกคนไม่เหมือนกันบางคน สะสมตุ๊กตาบางคนสะสมแม้แต่กางเกงในก็ยังมีคนสะสมนะครับพูดถึงเรื่องสะสมนะเราก็พูดกันในแง่ขำๆนะครับ แต่ละคนในความรักความชอบไม่เหมือนกันไม่งั้นก็คงจะมีเมียคนเดียวกันไปแล้ว ก็ไม่ว่ากันใครชอบรักที่จะสะสมแบบไหนก็สะสมไปแต่อย่างกางเกงในนี่ก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าสะสมก็สะสมก็ให้ไปซื้อที่ตามตลาดนะครับ ให้ซื้อของใหม่จากตามตลาด หรือบางคนก็ถ้าไม่ชอบของใหม่ก็อย่าไปแอบสอยตามราวตากผ้าเขาก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความชอบนะครับ ถ้าไปทำแบบนั้นก็ไม่สนับสนุนนะครับ คือทุกคนมันย่อมมีความรักความชอบที่แตกต่างกันไปคลิปนี้เราก็แค่ให้ดูนะครับ เราไม่ได้อะไรมากมาย ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ที่ ช่องทางของ YouTube นะครับ ต้นตระกูลไทยนะครับ ขอบคุณครับ